สมุทรสงครามน้ำลือเรื่องเมืองคนกล้า สู้ศึกพม่าห้าวหาญไม่หวั่นไหว ค่ายบางกุ้งมีชื่อเสียงแกร่งเกรียงไกร นักรบไทยชาวแม่กลองก้องปัตตภี ในน้ำมีปลาอุดมสุขสมบูรณ์เศรษฐกิจเพิ่มพูนด้วยสวนลิ้นจี่ มะพร้าวมันน้ำตาลสดรสหวานดี ในนามีเกลือและกุ้งปูปลา คนเมืองสมุทรน้ำใจดีมีธรรมะ เป็นเมืองพระมี
สวัสดีค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงคราม ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานถุงยางชีพจำนวน สองร้อย ชุด ให้กับประชาชน ผู้ได้รับความเดือดร้อนผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมมอบทุนการศึกษานักเรียน ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบหก โรงเรียน ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีพระราชมงคลดิรก รักษาการแทน เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าคณะเขตพระโขนง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ผู้ช่วยเลขานุการ สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายชรัตน์บุญสะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ วัดพระยาญาตินอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป และลงนามถวายพระพรชัยมงคล ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และภาคค่ำนำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ถวายเครื่องราชสักการะและวางพุ่มทองพุ่มเงิน และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด โดยนางรัชดาบุญณสะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัด และประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรสงคราม จัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังหญิง ณ เรือนจำกลางสมุทรสงคราม โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นักเรียนนักศึกษาร่วมกันปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณบริเวณโรงเรียนธรรมชาติป่าชายเลนหมู่สิบตำบลบางแก้วรวมทั้งมีส่วนราชการหลายภาคส่วนร่วมกันปลูกป่าชายเลนบริเวณดังกล่าวอย่างมากมายส่วนสำนักงานประมงจังหวัดโดยนางศศิวิมลเปาริวัฒน์ประมงจังหวัดจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำถวายเป็นพระราชกุศลอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ก็จะต้องนั่งเรือแพไป นะครับแล้วก็ไปดูกระดานเล ไม่เหมือนกันนะครับแต่พอมาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรที่แปดสิบนะครับเพราะว่า ทางชุมชนของเราเนี่ยโดยเยาวชนก็ดีโดยชาวบ้านเนี่ยเป็นสูงมาก นะครับ ตอนนี้นกนานาพันธุ์
สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ท่าน้ำวัดกลางเหนือมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานส่วนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดโดยนางสาวนิพาทองก้อนพัฒนาการจังหวัดจัดกิจกรรมมื้อสามัคคีพายเรือดำนาในร่องสวนสืบสานศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดลต้นแบบแห่งแรกในจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเป็นการผสมผสานและประยุกต์ใช้หลักการเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาชาวบ้านรวมทั้งเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ในครัวเรือนให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นการทำหลุมพอเพียงซึ่งมีการปลูกต้นกล้วยกับปลูกพืชผักสวนครัวพร้อมกันเพื่อสร้างแหล่งอาหารในครัวเรือนโดยไม่ต้องใช้พื้นที่มากนอกจากนี้ยังต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานต่อกันที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดโดยมีนางสาวสุมารีสุวรรณเกตผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดจัดฝึกอบรมยกระดับพัฒนาเพิ่มศักยภาพฝีมือและสมรรถนะแรงงานต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นหลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์จากก้านจากได้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตลาดน้ำและกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานส่วนที่ทำการปกครองจังหวัดโดยนายสุเมธธีรานิติปลัดจังหวัดจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยการปลูกต้นไม้จำนวน
โมเดลในการที่จะ บริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โดยหลักสำคัญก็คือมีการปลูกทั่วถึงนะครับที่นี่เนี่ย ก็จะมีการปลูกข้าว นะครับ ที่ริมร่องสวน แล้วก็จะมีพืชผล นะครับแล้วก็พืชผักที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นนี้ก็เป็นการทำกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียง นะครับตาม แนวของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ ปลูก ต้นกล้วยนะครับเป็นเป็นหลัก แล้วก็ในขณะที่เราปลูกแล้วเนี่ย ก็ไม่ให้เป็นการเสียโอกาส เราปลูกครั้งเดียวเราก็ปลูกตะไคร้เนี่ยก็เป็น แนวคิดในการปลูกพืช
แปดสิบเก้า ต้นณ วัดกลางเหนือมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานต่อกันที่เรือนจำกลางสมุทรสงครามโดยนายคมกฤษวงศาซ้ายผู้บัญชาการเรือนจำกลางสมุทรสงครามจัดโครงการฝึกอบรมจิตอาสาราชทัณฑ์เพื่อให้ผู้ต้องขังได้มีจิตอาสาช่วยเหลือเรือนจำและสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทนซึ่งจะก่อให้เกิดความภาคภูมิใจแก่ผู้ต้องขังเพื่อพัฒนานิสัยและพัฒนาจิตใจตลอดจนสร้างคุณธรรมให้ผู้ต้องขังตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์โดยมีรองวงเทพเขมวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเสนอผลงานที่ขอรับรางวัลโครงการการแก้ไขปัญหายากจน แบบบูรณาการจังหวัดสมุทรสงครามโดยให้ความสำคัญกับชีวิตและความเป็นอยู่และปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทุกข์ของราษฎร์คือทุกข์ของเราการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนนำไปสู่การพัฒนาจังหวัดสู่สมุทรสงครามเมืองแห่งความสุขต่อคณะตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐรวมทั้งนายวงเทพเข็มวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในการเป็นประธานเปิดการสัมมนาสวัสดิการสังคมกับงานสาธารณสุขและพบปะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านณภัตตาคารหวดหูฉลามส่วนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดโดยนางสาวมารินีสวยขาข้าวผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจัดกิจกรรมจูธรรมนำชีวิตในวันธรรมสวนะนำหลักธรรมะมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดรองผอ.กรมนหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามรับโล่รางวัลจังหวัดที่มีผลงานการดำเนินงานร้อยละร้อยจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในการเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลโดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเป็นหน่วยงานหลักขับเคลื่อนและร่วมบูรณาการกับบ้านวัดโรงเรียนนอกจากนี้นายวงเทพเข็มวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลบางคนทีเทศบาลตำบลบางนกแหวกและเทศบาลตำบลบางยี่รงต่อกันที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดโดยนายธีรวุฒิคล้ายเคลื่อนพาณิชย์จังหวัดจัดเทศกาลส้มโอขาวใหญ่และของดีสมุทรสงครามโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานเทศกาลส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งฟื้นฟูการท่องเที่ยวของจังหวัดไทยเที่ยวไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ณวัดปากน้ำตำบลแวอ้อมอำเภออัมพวานอกจากนี้นายพีระทองโพผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตสี่และคณะได้เดินทางลงพื้นที่สอดส่องโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดสมุทรสงครามโดยมีคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรสงครามร่วมลงพื้นที่และร่วมประชุมส่วนสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดโดยนายคมสันสุมนาถท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจัดกิจกรรมการอบรมมัคคุเทศก์น้อยส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนณโรงเรียนสกลวิสุทธิ์ตำบลบางกุ้งอำเภอบางคนทีโดยมีปลัดจังหวัดเป็นประธานนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานโครงการปั่นเพื่อเธอโรงพยาบาลอัมพวา เพื่อนำรายได้มอบให้กับโรงพยาบาลอัมพวาในการจัดหาอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์และได้มอบเงินให้กับโรงพยาบาลอัมพวาเป็นจำนวนกว่าสามล้านบาทเศษเริ่มจากวัดบางแคน้อยปั่นไปตามเส้นทางไปยังตลาดสามน้ำอำเภอบางคนทีจัดโดยผู้บริหารโรงแรมนทีธาราริเวอร์ไซด์รีสอร์ทและภาคธุรกิจเอกชนเราไปปิดท้ายกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับและร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรลุ่มน้ำภาคตะวันตกการพัฒนาโครงการทุ่งหินและการแก้ไขปัญหาน้ำประปาและนำประธานคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแนวทางบริหารจัดการทรัพยากรน้ำลุ่มน้ำภาคตะวันตกลงพื้นที่กรณีปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมงตำบลบางแก้วและตำบลบางจะเกร็งกว่าพันครัวเรือนเนื่องจากร่องน้ำคลองปากมาบที่ตื้นเขินไม่ได้ขุดลอกมานานกว่าสิบปีและยื่นหนังสือถึงประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบผ่านประธานคณะอนุกรรมาธิการเพื่อช่วยผลักดันงบประมาณในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนต่อไป พบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดี
นะครับแล้วก็ตำบลบางจะเกงนะครับเพราะว่าปากคลองเนี่ยตรงที่เราอยู่เนี่ยปากคลองปากมาบเนี่ยนะครับตื้นเขินไม่ได้ทำการขุดลอกมากว่าสิบปีทำให้พี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านเนี่ยนะครับกว่าพันครัวเรือนเดือดร้อนมากนะครับเวลาออกไปเนี่ยออกยากกลับเข้ามากุ้งหอยปูปลาตายหมดนะครับแล้วก็บางครั้งที่เกิดพายุเกิดคลื่นแรงเนี่ยทำให้เรือจมแล้วก็เคยถึงมีเสียชีวิตนะครับอันนี้ก็เลยเป็นความจำเป็นว่าจะต้องทำการขุดลอกด่วนนะครับแล้วก็เป็นโครงการใหญ่ก็คงจะต้องอาศัยกรมเจ้าท่านะครับอันนี้ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมอบหนังสือนะครับให้กับทางผ่านทางประธานอนุกรรมาธิการที่มาดำเนินการเรื่องลุ่มน้ำภาคตะวันตกนะครับจะได้ช่วยผลักดันให้ต่อครับซึ่งในนามของประชาชนชาวสมุทรสงครามต้องขอกราบขอบคุณล่วงหน้าครับ
ครับ
หลังจากที่